จีนก้าวสู่การต่อสู้กับโลกร้อน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ประกาศเป้าหมายใหม่ที่น่าตื่นเต้นในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยตั้งเป้าลดลงระหว่าง เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากระดับสูงสุดภายในปี สองพันสามสิบห้า ในการกล่าวแถลงผ่านวิดีโอบนเวทีประชุมสุดยอดผู้นำด้านสภาพอากาศที่จัดขึ้นในนครนิวยอร์กเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา โดยมีนายอันโตนิอู กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติเป็นผู้จัดงาน ประธานาธิบดีสีได้ชี้แจงว่าจีนมีแผนที่จะเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์ให้มากขึ้นถึง หก เท่าจากระดับในปี สองพันยี่สิบ ภายในระยะเวลา สิบ ปีข้างหน้า ซึ่งจะส่งผลให้สัดส่วนการใช้พลังงานที่ไม่ใช่เชื้อเพลิงฟอสซิลในประเทศเพิ่มขึ้นมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือการเคลื่อนไหวที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพลังงานของประเทศ การประกาศเป้าหมายใหม่ในครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่จีนซึ่งเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดในโลกได้แสดงความมุ่งมั่นในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนอย่างจริงจังไม่ใช่เพียงแค่การชะลอการเพิ่มขึ้นของการปล่อยก๊าซเท่านั้นแม้ว่าเป้าหมายที่ประกาศออกมาจะต่ำกว่าที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนคาดหวังไว้ก็ตาม นอกจากนี้ประธานาธิบดีสียังได้เรียกร้องให้ประเทศพัฒนาแล้วทั่วโลกมีความกระตือรือร้นมากขึ้นในการต่อสู้กับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยได้กล่าวถึงประเทศที่ไม่สนับสนุนการดำเนินการนี้อย่างอ้อมๆ ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นการพาดพิงถึงสหรัฐอเมริกาแม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อโดยตรงก็ตาม การเปลี่ยนผ่านไปสู่สังคมสีเขียวและการปล่อยคาร์บอนต่ำคือแนวโน้มที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในยุคนี้แม้ว่าบางประเทศจะเลือกเดินในเส้นทางที่ตรงกันข้ามแต่ประชาคมระหว่างประเทศควรยึดมั่นในแนวทางที่ถูกต้องรักษาความเชื่อมั่นและดำเนินการอย่างไม่ลดละประธานาธิบดีสีกล่าวซึ่งเป็นการตอบโต้ต่อคำพูดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐที่ได้กล่าวโจมตีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศว่าเป็นเรื่องหลอกลวงและวิจารณ์นักวิทยาศาสตร์ว่าโง่รวมถึงการวิจารณ์ประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปและจีนที่สนับสนุนเทคโนโลยีพลังงานสะอาด ก่อนหน้านี้ทรัมป์ยังถูกวิจารณ์จากการออกคำสั่งให้สหรัฐถอนตัวจากความตกลงปารีสซึ่งเป็นข้อตกลงสำคัญที่มีเป้าหมายในการป้องกันไม่ให้อุณหภูมิโลกเพิ่มสูงขึ้นเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสเพื่อร่วมกันต่อสู้กับภาวะโลกร้อน แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือการที่จีนตั้งเป้าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในครั้งนี้จะเพียงพอหรือไม่ และประเทศอื่นๆจะมีการตอบสนองอย่างไรต่อการเรียกร้องนี้มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเถอะ